ประเทศไหนมี panda ประเทศนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับจีนแผ่นดินใหญ่ จริงหรือคำตอบก็คือจริงนะครับ ค่อนข้างจริงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นขออนุญาตแสดงความยินดีกับสาวก panda น้อย ไม่สิ Giant Panda แพนด้ายักษ์ สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หมีที่มีแค่เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นกันนิดหนึ่ง เพราะว่าอ้างอิงจาก panda dot org ข้อมูลบอกนะครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมาประชากร panda หรือว่าหมี panda เพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าทำให้ตอนนี้มีพวกมันอยู่ทั้งโลกรวมกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ตัวทีเดียว และเขาก็มีการลดระดับความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์จากระดับ endangered มาอยู่ที่ระดับ vulnerable แทนนะครับ นี่ถือเป็นข่าวดีมาก ๆ ทีนี้ย้อนกลับมาครับ ในฐานะทูตสันถวไมตรี ถ้าเช็คประวัติพงศาวดารจีน จะรู้ว่าในช่วงคศ หกร้อยเก้าสิบ สมัยนั้นในยุคสมัยของจักรพรรดินีบูเช็คเทียนที่หลายคนเคยดูซีรีส์กัน พระนางเคยส่ง panda คู่หนึ่งเป็นเครื่องบรรณาการไปยังจักรพรรดิญี่ปุ่นมาแล้ว ในฐานะทูตสันถวไมตรีหรือว่าเครื่องบรรณาการ และหลังจากนั้นนะครับในราวๆปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เริ่มมีการบันทึกอย่างเป็นทางการว่าประเทศจีนเริ่มส่งออก panda ในฐานะทูตสันถวไมตรีอย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วงแรกๆ ก็ส่งแบบให้เปล่าเลยทีเดียว เรียกว่าให้แล้วให้เลยเหมือนกับที่ประเทศไทยเราส่งออกช้างแบบนั้น แต่หลังจากนั้นครับเขามีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์เล็กน้อยในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ ตอนนั้นจีนเปลี่ยนนโยบายครับ สี่สิบ ปีที่แล้ว กลายเป็นว่าประเทศไหนอยากได้ panda จากจีน ได้จีนส่งให้ แต่จะเป็นในลักษณะเช่ายืม สิบ ปีแทนครับ ภายใต้เงื่อนไขว่าพอครบ สิบ ปีต้องส่งคืน แต่อาจจะขอต่อสัญญาได้ และระหว่าง สิบ ปีนั้นจะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำปีละ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ถ้ามีลูก panda เกิดขึ้นในประเทศนั้นๆ ที่ยืมจากจีนไป ลูก panda จะตกเป็นของประเทศจีน ไม่ได้ตกเป็นของประเทศผู้ยืมนะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องส่งหลินปิงกลับยังจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อไม่กี่ปีก่อน ทีนี้มาดูกันว่าประเทศไหนที่จีนเคยส่ง panda ให้ยืมในฐานะทูตสันถวไมตรีกันบ้าง รัสเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไทยเราเองครับ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย ฟินแลนด์ เบลเยียม ฝรั่งเศส สเปน แบบนี้เป็นต้น หรืออเมริกาเองก็เคยมี panda อยู่ สาม ตัวด้วยกัน แต่ว่าส่งกลับคืนไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความเข้มข้นเรื่องของสงครามการค้า trade war ทำให้อเมริกาไม่อยากรู้สึกเป็นหนี้จีนในเรื่องของ panda อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนไทยเรามาลุ้นกันว่านายกจะทำสำเร็จไหม และจะฝ่าดราม่าได้หรือเปล่า เราจะกลับมามี panda จากจีนอีกครั้ง หลังจากที่ปีที่แล้วหลินฮุ่ยตายไปหรือไม่ครับ